ครับสวัสดีครับ กับผมทองสุขนกเขาใหญ่เมืองแพร่เก้าแล้วครับ ยามแลง 5 โมงสิ 6 โมงนะ ว่ามันก็ยัง เขาขันอยู่ มันยังตะเวนบ่ทันตกดินตะเวนบ่ทันค่ำครับมันยังอันหน้านี่ ออกมาสองคนกับแม่บ้านครับ มากับแม่บ้านมา หาเล่นหาหยังต่อนก คุณละครับคาดว่าเสียวลง มันมีนกอยู่หั่นอ่ะรุ่น ไปนักกันครับสิเป็นจังใดไม้นี่ ยามแลง เอาเจ้าลุงโรดลงนะครับ อ่ะมาลุ้นไปนำกันครับอาจารย์เป็นจังใด ครับลุ้นมาครับ มาตรฐาน ติดล่ะ รุงโรจน์ ว่าสิแพ็คคู่ แพ็คบ่ได้ดอก มัน ตัวคู่คู่ เยี่ยนเข้าไปบ่ติด คืนมันก็หลุดบ่ทันเบิดเด้ พู้นยังอยู่ แต่ว่ามันเวียนเข้าไปบ่ฮอด โอ้ย พู้น ยังหลายปานหยัง มึงเวียง ธรรมดามันผ่าน มันน่าสิมาติดอีกเด้ มันมาบ่ฮอด อุ้ย แต่เสียดายเด้ บ่ได้สองเลย บ่ได้แพ็คคู่ซ้ำ อ้าว บ่แพ็คก็บ่แพ็คตัว คู่ข้ามงามเว้ยนกตัวนี้ เอ้า มันเป็นหยังคือย่านได้อันนี้ เออ ย่ว มาตรฐานคือเอา 19 หลักสร้างนัด กับเจ้ารุงโรจน์ มาตรฐาน ลายงามเว้ย แต่ว่าแหลมๆ มันแม่นแนวเลี้ยงดอกแนวนี้ ข้ามเหลืองดีอยู่ คันงามแนวหนึ่งกับคันเป็นแนวหนึ่ง เบิ่ง ปลดก่อน ยามแลง ออกมายามแลง บ่ได้เฮ็ดงานครับ ช่วงนี้งานบ่มี <laughs> ไอ้ยังพ่อใหญ่ ปากน้อยๆ นกตัวนี้ แต่ขันไวคัก มาตรฐาน มาตรฐาน กับเจ้ารุงโรจน์ เก็บก่อนบาด มันน่าสิติดอีกเด้ โอ้ย
มันบ่ย่างมาพี้ มันย่างมาอยู่แต่โต
อ้อมอยู่ไกลโพด กะสั่นกะแพ็คคู่ซะดอก กะเรียบร้อย <laughs> ออกมายามแลง มากับแม่บ้านครับ มาแหละ เรียบร้อย เจ้ารุงโรจน์ บ่ได้เอานกดินลงดนแล้วครับ มันยาก วันนั้นบ่ค่อยมีเวลา ไปแต่นกพะเนียด สำหรับคลิปนี้ก็ง่ายๆ สั้นๆ สองคนกับแม่บ้าน
ค่ะ
กะขอบบุญขอบคุณพ่อแม่อ้ายน้องหลายๆ ที่ให้เกียรติเข้ามาชมช่องทองสุขนกเขาใหญ่เมืองแพร่มาโดยตลอด ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ค่ะ